หมอลำใจเกินร้อยในค่ำคืนนี้ค่ะ โอ้ พี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า อันมา100มาจับหลายคนเถอะ คุ้มให้
เอาให้มันคุ้ม
ตี โอ้จ้า ก็ว่าจกเนี่ยเนาะมูเจ้าก็ได้ก็จะเป็นเนาะโอ้ย
จกบ่ได้เด้จกบ่ได้
กี่ที่มักมวนตี
จกบ่ได้แล้วที่ถือปั๊บ
โอ้
ห้ามจก
เออแมนอยู่ข่อยลืมข้าว ก็พอยี่บอยจกข่อยก็ยังได้เสีย4 ล้านอยู่เนาะมัน จนว่าได้บอกยาแตนมาขอข่อยบุญละเนาะ จกข่อยอีกว่าไอ้ไหนอ่ะคนบอกว่ามาแต่งงานใหม่เลย
เอาจกอีกแล้วตี
จก แต่ว่าข่อยจกขึ้นอยู่มันเสียบ่ล่ะ
ว่าเป็นสิได้เสียคือได้เพิ่นได้4 ล้านน่ะ
ที่ โอ้มันบอกคือกันเลยขอบคุณค่ะ จ้าโอ้ตาได้ข้าวเลย
Thank you.
Thank you ลูกข่อยหัวกระ3 ขวบนึงนี่ Thank you ก็ได้
ยังมี เข้าไป โอ้ยเป็นแต่แบบ
How are you ก่อน
How
How are you เอามามีซีรีส์แต่เนาะอันนี้ ลูกข่อยสั้นหัวแล้ว โอ้ ขอบคุณมากมายนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง
ค่ะ
ทุกท่านทุกคนหน้าเวทีมื้อนี้เดี๋ยวมาเป็นเจ้าภาพรวมกันวันนี้หน้าเวทีมีเอื้อยไข่น้ำเด้
มาทางนี้ค่ะ ใครคะ
พี่ดอกอ้อทุ่งทอง
ยาวา
เป็นแขกพิเศษของเจ้าภาพไม่รู้
ใส่ล่ะจ้า
ไม่แน่ใจว่านั่งอยู่ตรงไหน
สวัสดีพี่ดอกอ้อทุ่งทองเสียงปรบมือเลยจ้า เอื่อยคือว่าขึ้นเวทีเนี่ย
เนาะโมเว้นนี่เพิ่นขึ้นแล้วมันให้มันขาด
อ๋อที่ ไม่ได้เจอกันนานมากแต่ว่า
คือสิมา น้องเอื่อยเนาะ
มีโอกาส
อ่ะร้องเพลงอะไร หนูจะร้องเพลงอะไรอ่ะ
ประเทศ
ให้รวมมันเงื่อนขาผู้ชาย
เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมัคร คี ไทยนี่รักสงบแล้วแต่ถึงลบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกชาติเป็นชาติพลี ทะเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
เขาใช่โย เออใช่โยสามครั้ง
เอาเพลงอะไรอีก เอาเพลงอะไรอีก
อย่าแม่เอามา อย่าเอามาร้องเพลง
วันเพ็ญเดือน12น้ำคะนองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระเทย ลอยลอยกระทิงลอยกระทงกันแล้วเอาเชิญน้องแก้ว
อ๋อโนโนเหรอ
เอาไม่ถูกเหรอ
ร้องเอาร้องไง
เอาเชิญน้องแก้วออกมารำวง ลำวงวันลอยกระทง ลำวงวันลอยกระทงแล้วจะส่งให้เราสุขใจแล้วจะส่งเอาติ
เสือโซ
<laughs>
พ่อ
พ่อเราก็ร้องไม่ได้นะพ่อเราร้องได้นานแล้ว พ่อไม่ได้ร้องนะ น้องเพชรร้องเพลงนี้ได้ไหมชีเสิร์ฟอ่ะ
ไม่เอาหรอก
เอาเพลงอะไรฮะ
เอา
บังเอิญมันได้ได้ไหม
ไม่ได้
สวย
อ๋อพี่พลอยก็พ่อขอหวีหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อนคุณแม่ก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีพร้อมกันเลยเอาหัวมาจุ่มกัน
อันหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รีบเข้ากลุ่มนะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดย่าอยากให้รางวัลจังเมย่า ตลอดเลยใช่วันละ200-300
หรอ
400เนี่ยทุกวันเลย
ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอหวีหน่อยค่ะ
ไม่ต้องให้รางวัลก็ได้ครับแต่เข้ากลุ่มวันนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ หมอลำใจเกินร้อยเต็มวงมีคุณแอนอรดีด้วย
ผมสวยจังเลยเนี่ยดูสิพ่อ
EP ที่11
อ๋อแอนอรด
อ๋อเอาเพลงีนี้ใช่ไหม พอขึ้นร้องพร้อมกันนะพร้อมพ่อนะ แอนอรดีนามนี้ลูกเมืองขอนแก่น ผู้สาวจากเมืองมอแคนดินแดนพระเจ้าใหญ่ซัมสู เดินตามความฝัน
ตามความฝัน
จาก
บ้านวันนั้น
นั้นด้วยใจหมายมุ่ง ขอพรปู่ใหญ่ซัมสูงช่ำชุงโปรดเมตตา ตอบสิ อีลา
แน่
เน เด ถือขันห้าบูชาด้วยความตั้งใจ กราบพระเจ้าใหญ่ศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองช่ำชู